script บล็อกฟุต อีกแล้วนะ เป็น script ตัวใหม่ล่าสุดนะครับของอัปเดต 17 นะครับนะ มาดูกันว่า script ตัวนี้มีเมนูอะไรบ้างนะครับแป๊บนึงนะผมขอเบาเสียงเกมแป๊บ เมนู script นี้ผมว่ามันดูแบบ มันดูมันไงไม่รกตาดีคือมัน โทนมันสวยสำหรับผมนะคือผมชอบสีเขียว ส่วนตัวคือผมชอบสีเขียวครับทุกคน นี่นะครับ เมนูก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคร่าวๆนะ คือถ้าคือของทุกคนเวลารัน script ตัวนี้นะครับ มันจะหน้าต่างคือมันจะมาติดตรงเนี้ยเนี่ยบางทีก็แบบมันอยู่ข้างบนนะมันไม่สามารถแบบ ดึงลงมาแบบจับแนวพวกนี้ได้คือมันต้องจับข้างบนเนี่ยนะครับเนี่ย ต้องจับข้างบนนี้เท่านั้นมันถึงจะดึงขึ้นดึงลงได้ ถ้าเกิดทุกคนถามว่าทำไมของผมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคือผมปรับ DPI ประมาณ 500 นะครับเป็นมาตรฐานเลยนะ มันจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแบบเห็นชัดๆเลย ก็โอเคมาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองกับ script auto farm ดูนะ ว่ามันเสถียรหรือว่ามี bug อะไรไหมนะ สำหรับตัวผมคือมันไม่มีนะก็คือ มี auto ซื้อดาบที่แบบดาบสุ่มเกิดด้วยนะพวกซูซุย อะไรพวกนี้นะทันใดรู้ดูดีลาลาอะไรแล้วนั่นแหละ มีหลายอย่างแล้วทุกคนเนี่ยมันแบบของค่ายดังเลยนะ มาเลือกอาวุธกันเลยเอาเป็นว่าโยรุเลยแล้วกันนะครับ คือผมใช้มานานแล้วมันยังไม่โดนแบนเลยนะ อย่าดราม่ากันนะครับนะโลกสวยอย่าหาดูนะครับคลิปนี้ไปไกลๆซะชิวๆหยอก มา เลือกอาวุธแล้วก็นี่นะครับเลือกอาวุธตรงนี้นะแล้วก็เลือกขึ้นมาข้างบนแล้วมันจะมีคำว่า auto farm นะครับแล้วก็เปิดเลย script นี้นะ มันสามารถพับหน้าต่างได้นะครับทุกคนทุกคนเห็นตรงขีดตรงข้างกากบาทได้ไหม ตรงนั้นแหละให้ทุกคนติ๊กไปหนึ่งทีครับเนี่ย เห็นไหมทุกคน มันสามารถพับหน้าต่างได้แล้วก็ดึงลงมาตรงนี้เป็นไง โคตรเจ๋งอะดิโอ้โหเนี่ยฟาร์มยาวๆครับทุกคนเวลใครยังไม่ตันมาฟาร์มได้ ดู candy ผมนี้ไม่มี 2,000 แล้วเนี่ย โอเคเนาะ เนี่ย ถ้ามันมาอยู่ตรงนี้แสดงว่ามอนมันไอ้นี่นะครับมันแบบ มันยังไม่เกิดนะมันต้องเกิดในครบก่อนมันถึงจะไปตีนะ script ตัวนี้ เนี่ยเริ่มเกิดกันแล้วเราดูจบ quest นี้น่าจะไปพวกเดี๋ยวผมจะไปใช้ auto farm บอสนะ เนี่ยดูดิทุกคนมันฟาร์มไวนะ ใครที่จะมาเปิด auto click ช่วยก็มันก็แบบก็ได้นะ มาฟาร์มเสร็จแล้ว ปิด auto farm ก่อน อ้อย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 โดนบอสตีเฮ้ยโดนมอนโอ้ยจะตายแล้ว ใจเย็นไอ้หนุ่ม มี auto ใส่โค้ด EP คูณ2เลยนะเฮ้ย ดีเวอร์ แล้วก็ auto อุ้ย auto ทำหมัดซุป auto ทำหมัด electro อ่ะทุกคน มีหลายอย่างเลยว่ะ เฮ้ยมีดาบอันนี้ก็มีว่ะ โอ้โหไม่แพ้ของตัวคอมเลยนะ มาไฮไลท์ของเราก็คือตัวบอสเลยนะ จะมาใช้ดูดิว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับอุ้ย อะไรอ่ะ ทำไมจู่ๆมาตีตัวนี้เมนูอะไรเนี่ยโอ้ยชิบหายโดนตีอ๋อโดนตี ไปเปิด script ในน้ำก็ได้วะ มา ดูดิ auto farm บอสจะเป็นไงแล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก บอสเลยนะ อันนี้คือถ้าทุกคนเห็นว่ามันไม่มีชื่อบอสนะแสดงว่ามันยังไม่เกิดนะครับ นี่มันไม่เกิดจริงด้วย นี่ก็เลือกอาวุธนะครับในการตีบอสนะ โอ้ทุกคนบอสได้ไม่เกิดเลยเสียดายมากคลิปนี้ไม่ได้ฟาร์มบอสเลย มันใช้ได้นะครับก่อนหน้านี้คือผมลองมาแล้วใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ มีอะไรบ้าง auto stat มีอัพหมัดโอ้โหอัพอะไรปกติเลยอันนี้สามารถปรับได้ไหมเนี่ย นี่น่าจะปรับน่าจะปรับยังไม่ได้นะหรือปรับได้ปะ เอาไม่ว่ายังไม่ได้นั่นมี auto warp ด้วยนะครับ มีไป โลก1โลก2โลก3นะ แล้วก็ warp ไปเกาะต่างๆอะไรพวกนี้ นี่แล้วก็อันนี้คืออะไรอะ โอ้อันนี้ครับทุกคนไฮไลท์เลย มันมี script ลงดันด้วยเฮ้ยทำเป็นเล่นไปทุกคน เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะมีคิวออร่า auto ในการ awake เฮ้ยมีเปลี่ยนเกาะมี warp เปลี่ยนเกาะด้วยเฮ้ยทุกคนแม่งโคตรเฟี้ยวเลย สุดยอดสุดยอด script ตัวนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ อย่าลืมมาเปิดนะครับเวลาปล่อย auto farm อะไรเนี่ยคือมันจะหลุดนะ แบบเรา AFK อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะไม่ต่อยมันอาจจะแบบ ยังไงอ่ะมันอยู่ที่มือถือของทุกคนแล้ว คือทุกคนอย่าลืมมาเปิดตรงเมนูนี้นะ ผมย้ำเลยนะครับเปิดด้วยนะไม่ฉะนั้นคุณหลุดนะครับผมบอกไว้ก่อน แล้วอันนี้คืออะไรดูก่อน อันนี้น่าจะเป็นพวกซื้อหมัดปะเดี๋ยวผมจะลองเอาหมัด เอเล็กโตมาดูดิอุ้ยซื้อได้ว่ะ เชดเป็นไง แล้วก็หมัดคาราเต้ Dark Step โอ้ย Dark Step ผมยังไม่ทำเลยรหัสนี้ แล้วก็หมัดซุปหมัดมังกร เปลี่ยนหมัดซุปกันดีกว่า แล้วนี่อะไรเนี่ย บิเซนโตโอ้โหนี่คืออาวุธอะทุกคนแม่งมีให้เลือกด้วย script นี้ผมว่าเอาไปทำไก่ตันได้นะผมบอกไว้เลย มีเนี่ย มีซื้อ ก็โปะอะไรเนี่ยแล้วก็ฮาคิโซ นี่นะครับ เหมือนของ script คอมเลยนะ อันนี้เป็นปืนนะ ก็คร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมขอวาร์ปไปแมนชั่นโชว์ก่อนนะ พอดีผมอยากลงดันไง โอเค รอสักครู่หนึ่งนะเอ้ยทุกคน ผมว่ามันไวอยู่แล้วตอนวาร์ป ดึงนี้ลงมา นี่นะครับ ประมาณนี้เลย script ตัวนี้ โอ้โห เฮ้ย มันวาร์ปไวนะ ผมว่า เฮ้ย เอาว่ะ มันไม่ใช่เชิงวาร์ปดิ คือมันไง ถ้ามันวาร์ปไปเลยแบบบุ๊บถึงเกาะอะไรเงี้ย ผมว่ามันน่าจะโดนแบนว่ะ ไม่โดนแบนก็น่าจะโดนรีเวล มา จะถึงแล้วว่ะ เกาะเต่าของเรา จะมาลงดันโชว์สักหน่อย ผมว่าผมจะเปลี่ยนเผ่าเนี่ยไปใช้เผ่ามิงเนี่ย เผ่ามนุษย์เนี่ยมันช้าเกิน เพราะว่าตอนนี้ผมกลับมาล่าค่าหัวแล้ว ถ้าผมล่าผมไม่ได้เปิดโปรล่านะ ผมบอกไว้ก่อน ผมล่าด้วยแบบ ใช้ฝีมือนะ เพราะว่าผมไม่นิยมให้แบบให้ทุกคนมาใช้โปรเพื่อล่าค่าหัวนะครับ มัน เอาถ้าเอาตรงๆนะ มันดูทุเรศมากเลยนะสำหรับผมนะ ขนาดผมเจอพวกที่มันใช้โปรแล้วมันก็มาฆ่าผม ผมก็หัวร้อนนะผมเข้าใจทุกคนนะ คนที่เข้ามาด่านะ ผมเข้าใจนะ แต่คือต้องเข้าใจในมุมมองอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะว่า บางคนเขาอาจจะใช้ฟาร์มนะ แต่อาจจะผิดก็จริงแหละ คือเขาก็ไม่ได้สร้างเดือดร้อนให้ใครใช่ไหม บางคนก็แบบว่า มันผิดตัวอะไรเกมของเกมเขา งงกับมัน โอ้ย ใครทักมาเนี่ย ตอนนี้ผมกำลังว้าไปตรงเกาะลงดันนะทุกคน อ๋อเนี่ยน่าจะเกาะนี่แหละ โอ้ย เดี๋ยว ผมระแวงยุงครับทุกคน โทษที มันจะมากัดผม เฮ้ย มันเอ้ยเอาไปเล่นไปมันไวอยู่นะ เฮ้ย มันว้าวไวอยู่นะทุกคน เฮ้ย ดูดิ โคตรไวอ่ะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวลงดันอะไรดีวะ เดี๋ยวโชว์ดัน พระไป เฮ้ย เห็นยากดีนะ ไหนลองดูดิ ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย เอาดันซ้าย ดันใหม่ เอาเวกผลตายดีไหม นี่ไง ทราย มาดูกันว่า จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอปิดนี่ก่อน ดึง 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 นี้ได้ ทุกคนครับผมลืมบอกเลยนะ ตอนนี้ผมสร้างกลุ่มในเฟซนะครับ คือกลุ่มขายรหัสแลกเปลี่ยนหรือว่าพูดคุยกันนะครับ แบบสอบถามเรื่องนู้นเรื่องนี้นะ อย่าลืมเข้ากันด้วยนะครับ คือมีรหัสขาย แบบทุกคือมันจะมีคนแบบมาขายรหัสนะครับพ่อค้าแม่ค้าสามารถเข้ากลุ่มผมได้นะ แล้วผมขอบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมกางนะครับทุกคนเพราะว่าอาจจะมีแบบมิจฉาชีพนะคือแบบ เขาอาจจะบิดเงินทุกคนได้นะแบบคามุยอะไรอย่างเงี้ย ผมย้ำเลยนะอย่าลืมกางนะครับ มากางกับผมได้นะ ค่ากางไม่แพงขายของให้ตัวเองด้วยดี <coughs> มาดูดิมันจะดีไหม นี่ไงคิวออร่านี่วับเกาะ ชิโร่เฮ้ยโคตรเท่ โอ้ยเฮ้ยอยู่ ดูซิมาดูกันว่า script ตัวนี้มันจะใช้กี่นาทีนะ ตอนแรกๆอย่าไปสนใจแล้วมันก็ไม่ตายอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวมันก็ตายนะช่วงหลังๆอ่ะปิดไอ้นี่ก่อนดีกว่า ช่วงแรกๆอาจจะบั๊กนะครับทุกคนผมก็เป็นเหมือนกันผมเข้าใจแหละ คือต้องรอหน่อยอ่ะมันถึงจะตาย โอ้ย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  เริ่มตายกันยังนี่ เฮ้ยมันเหลือครึ่งหลอดแล้วอ่ะ โอ้ยจะตายชิบเป่ง อย่าทำนูดอย่าทำนูดนูดขอโทษขอโทษครับเพ่ผมจะไม่ทำอะไรครับเพ่โอ้อ้าวจะตายแล้ว โอ้ยแม่งอะไรเนี่ยโอ้ชิบหาย ลงน้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมขอโทษครับพี่ผมไม่ทำแล้วครับพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮีย โอ้ขอโทษด้วยคำหยาบเลยนะครับว้าวไม่ เราจะตายไม่ได้นะ ถ้าตายนี้ผมตายผมว่าผมจะไปลงดันไฟอ่ะแม่งยากชิบเป่งเลย อ๋อเสียงรถใครร้อง ถ้ามันมีเสียงอะไรมาแบบรบกวนผมก็ขออภัยด้วยนะคือผมไม่ได้ปิดหน้าต่างนะผมกลับมาจากโรงเรียนผมก็ทำคลิปเลย ไม่ตายวะ ผมว่าน่าจะพวกแบบรถขี่ผ่าน น่าจะประมาณช่วงแบบ10 นาทีนาทีที่10อะ น่าจะตายกันเนี่ยมันก็เริ่มทยอยตายกันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคอมโบอะไรเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล โอ้โหโดน เฮ้ยมันหายตัว พาเพื่อนมาลงกันได้นะมาช่วยกันลงนะ แม่งยากคลิปโอ้โหเรียบร้อยตาย โอ้โหอะไรครับเนี่ยไม่เป็นไร เฮ้ยไปเอาใหม่เอาผลใหม่ผลใหม่ ผมไม่ได้เงินม่วงคือ ไม่ยอมครับคลิปนี้ ผมลืมพูดเลยใครที่มาดูคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะแล้วก็กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะ ตอนนี้ผมทำการโพสต์ลงในแบบชุมชนนะครับแบบว่าจะแจกไก่ตันนะถ้าเกิดซับผมถึง 1,000 ปุ๊บผมแจกเลยนะครับไก่ตันตัวที่ผมโพสต์ลงนะ คือมันของฟรีไม่มีอยู่ในโลกหรอกครับคือผมจะแจก อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วก็ใครที่อยากทำให้ใครที่อยากให้ผมทำเกี่ยวกับ script King Peach นะ ผมขอคลิปนี้200ไลค์ ผมทำแน่200ไลค์ครับทุกคนผมขอแค่นี้แหละไม่ขออะไรมากถ้าเกิดมันเกินผมก็ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับนะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคนที่มาแบบกดไลค์ให้ผมนะ ขอบคุณแบบ <laughs> มันพูดไม่ออกเลยจะร้องไห้แล้ว <laughs> ไม่เอาดราม่า ว้าวเกาะลงตรงไหนวะลงดัน หลงแล้วเนี่ย มันอาจจะกดไม่ติดนะให้ทุกคนกดซ้ำนะ script นี้ผมก็เป็นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมยังกดค้างๆจิ้มๆตลอดเลยเนี่ย มันไม่ยอมไปให้ผมเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับเนี่ยวัยรุ่น เอ้า มันเป็นอะไรของมันไม่รู้ ไม่เป็นไรรัน script ใหม่ก็ได้ มาหมดปัญหาเลย รันใหม่แม่ง นี่ไงได้แล้ว โอ้ขออภัยด้วยครับทุกคนคือผมไม่ค่อยจะสบายดีเท่าไหร่นะมันขี้มูกน้ำมูกไหล ทำไมกดไปได้เนี่ยอ๋อนี่ไงได้แล้ว teleport start นี่เหรอ ทำไมกดไม่ได้อ๋อนี่ไงจริงด้วย ไป warp ไปเลยรอบนี้ผมลงดันไฟแม่งแล้ว ดันอื่นถ้าเกิดใครมันไม่แบบมันไม่ตายนะให้ทุกคนให้เพื่อนมาช่วยด้วยก็ได้นะ ตอบแทน ของตอบแทนก็คือเงินม่วง แบบให้ผลพระมาอะไรเงี้ย เนี่ยผมขอเปิดพัดลมนะทุกคนผมร้อนมาก ถ้ามีเสียงพัดลมเข้าก็ขออภัยด้วยคือตอนนี้ผมร้อนมากๆเลย นั่งบนเก้าอี้ก็ได้ไหม เราต้องลงดันให้ได้ เพราะว่าผมจะไปลงผลไฟมารอบนี้ <coughs> จะมาฟาร์มเงินม่วงไง แล้วก็มาดูว่า script ไอ้ลงดันนี้ใช้ได้ไหม เพราะว่าทุกคนต้องเข้าใจนะคือมันเป็นของมือถือนะมันไม่ใช่ของแบบพวกในคอมอะไรเงี้ย ถ้าเป็นของในคอมนะ มันไม่ค่อยจะมีปัญหาหรอกครับนะถ้ามีปัญหาก็ตรงที่ว่า พวก โหลดไม่ได้อะไรพวกนี้นะ เหมือนของมือถือเลย เปิดคิวออร่า มันดึงไอ้นี่ลงมาดึงไงวะ ลืมชิเป่ง เนี่ยเฮ้ย ลงดันไฟไม่ง่ายว่ะ เนี่ยเปิดแล้วตายเลย บางตัวอาจจะล่อนหนนะคือมันบั๊ก นี่นะครับนี่เห็นไหม ชีลูโคตรง่ายเอ้ยอะไรลอยมานะ เนี่ยเอ้ยเฮ้ย เวอร์โคตรเวอร์ ปัง ตอนนี้ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยถนัดนะ คือผมปรับ DPI เยอะเอาไว้เล่นแบบ เอาไว้มาฟาร์มอะไรเงี้ย คือมันจะได้กดเมนูโดน มันกดไม่ค่อยถนัดเลย ปกติผมใช้ DPI 320 อะในการล่าค่าหัว คือผมถนัดอะปุ่มเล็กมันไม่ค่อยจะกดโดนเท่าไหร่อะ กดไม่โดนเลยดิ มันกดไม่โดนเลยแหละ มาวางเกาะแม่งเลย ถืออาวุธแล้วก็ฟันคนไปเรื่อยๆ รอดูแล้วทุกคนช่วง10ประมาณนาทีที่10อะ น่าจะแบบมันน่าจะใช้แบบเลื่อนแบบน่าจะได้ผลละ ช่วงแรกๆมันเป็นอย่างเงี้ยแหละมันเป็นเรื่องปกติ ผมไม่รู้ว่าค่ายอื่นเป็นหรือเปล่านะ ตอนนี้คือมันมี2ค่ายแล้วที่เป็นแบบนี้ มันตายยากเกิน เอาตรงๆนะ ถ้ามากับเพื่อนนะ ผมว่า ให้เพื่อนเป็นผลพระ ผลพระน่าจะดีที่สุดอะสำหรับการลงดัน แล้วก็ให้เพื่อนมาตีตรงเนี้ยบริเวณแถวเนี้ยที่มันมาอยู่ตรงกลางเนี่ย เพราะว่ามันอาจจะมีบางตัวที่มันยังไม่ตายอะไรอย่างเงี้ย ปิดคิวออร่า เปิดคิวออร่าใหม่ เนี่ย เดี๋ยวลองวับเกาะดูซิได้ไหม ช่วงนี้แหละพวกประมาณ9เนี่ย ประมาณ9นาทีเนี่ย น่าจะได้ผลแล้ว เราดูเกาะต่อไปเลย ผมว่าชิลแล้วรอบเนี้ย แรกๆอะไรก็มันก็แบบ แรกๆมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ ถือโยรุแม่งเลย มาเซ่ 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 มาดิ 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 นี่ไง มาดิ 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 ที่ทุกคนเห็นว่ามันมีแบบอะไรแบบเงินอะไรขึ้นทุกนี้คือผมกดใช้อาวุธแล้วก็ต่อยนะ คือถ้าเกิดปล่อยให้มันตายปกติคือทุกคนจะไม่ได้นะ ผมบอกไว้ก่อน เนี่ย เฮ้ย แม่งเอาว่ะ